ก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมกตินนะครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมหนึ่งนะครับ ไอ้กล่องอะไรวะ นี่ คือเกมหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมได้บอกไปคลิป ล่าสุดนะครับนี่ครับ เอามาเล่นนะครับนะ ตอนแรกเกมดังอยู่นะครับตอนนี้ผมไม่ดังแล้วผมถ่ายจากหน้าท็อปเลทแล้วนะ โอ้เสียดายจัง ผมไม่ต้องหาเองกว่าจะเจอ แถมคนมันก็เล่นเยอะอยู่แต่100 บาทเนี่ย แล้วผมไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคเราจะไม่เปิด ตอนนี้ คือตอนนี้ผมยังมีโหมดเดียวอยู่นะครับแถมจะสู้กับบอทด้วย เพราะเวลยังไม่ถึงนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ยังเล่นกับบอทอยู่นะแต่สุ่มไปเรื่อยๆก็จะเจอคนบางทีนะครับชื่อที่มันไม่ใช่ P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  อ่ะ P นำหน้าครับแล้วก็มีเลขอ่ะ อันนั้นมันไม่ใช่นะครับ <coughs> ในสามตัวนี้จับได้ตัวซ้ายสุดเลยทุกคนซ้ายตรงซ้ายต่อมา นี่ไงซ้ายผม เดินเร็วสุด damage สูงสุด นะอันนั้นบอท โอ้โหบอท ตอนนี้ผมโดนเซอร์ให้ได้เจอคนเลย เลย คนจะรู้ถึงพลังของตัวนี้ ว่ามันโหดขนาดไหน สับปืนด้วยนะดีดีดี XB แต่มันเลี้ยใช่แต่ เป็นแกตลิงระเบิดนะ ใช่ใช่ โอเคไป เราตัวกลางมาเลย ตอนนี้ผมก็ยังไม่เน้นคิว ไม่เน้นคิวไม่เน้นคิว ไม่เน้นคิวเลยครับทุกคนผมไม่เน้นคิวแตกเลย เป็นไงเดี๋ยวลูกศูนย์ไม่พอ โอเค ไม่โดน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 เอ้ย ทุกคนรู้ว่าบอทที่นี่กากมันไม่ได้กากนะครับ แต่มันมีแต่พวกตัวเริ่มต้นนะครับ แต่มันต้องมีเซนเซอร์ไอตัวเนี้ยมันยิงผมแรงมากเลย เอาเพื่อนเอาละ คือบอทมันไม่ได้กากนะ มันโคตรโกงเลยบอทอะ คือมันรู้เส้นทางแต่มันจะเดินกระปุก มันจะสามารถหันมายิงเราได้ ดูตัวกระโดดรู้สึกจะดีที่สุดนะแต่ไม่ก็บอท แต่ตัวนี้ มันไม่แตกนะ triple kill สี่ตัวแล้ว สุดยอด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 ไปเลย เหลือสามตัวจะสนใจอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีเหรอ มึงหนีลงล่างก็ไม่รอด แล้วเปิด ขึ้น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 ลูกขอต้องการคะแนน แม่งโกงจัด เพื่อนคิวเหรอไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองไปคิวมันเล่นดีกว่า เฮ้ยนี่ใช่บอทเหรอ ใช่บอทเหรอโอเคน่าใช่ <coughs> มาสู้กันแบบเดือดๆตรงนั้นแหละ เพื่อนสู้กันเลยนะ มันสู้กันเลยเดี๋ยวกูเอาธงเอง <coughs> เอา บอทมันยิงมั่ว นั่น กูจะฆ่าแล้วว้าวจะลิง เปลี่ยนหนึ่งทีก่อนทั้งหมด แล้วบ่อยแม่งยังเดินได้นะ นั่นแหละไอ้เหี้ย What the fuck อันนี้คือหน้าโหลดเกมนะ What เพื่อจะโหลดเกม ได้5คูปอง10โอเคแปลว่าจะเปลี่ยน หนึ่งกากบาทโอเค ได้อยู่ว่าหยุดที่แล้วก็คิวได้เยอะด้วยคิว5ตัวนะ เยอะดีเยอะดี เติมมาวะรอเติมรอเติม มันไม่น่าเติมมันก็หัวได้นะ สำหรับเวลก็ ได้โอ้ยเยอะอยู่ คือเกมนี้แม่งเงินแสนหาง่ายที่หายเลย อัพเลยดีวะ อัพตอนนี้แล้วนะ skill อย่างโกง ปืนอย่างโกงด้วยแหละ skill เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนตัวละคร200,000ที่ ผมมี600,000โอเค เอส8หมดแปดผมหมดเลย ผมอัพจนแม่งโกงเท่ากับปืนแล้ว ส่วนตัวนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแต่แม่งเดินแบบได้โปรว่ะสองตัวเนี้ย เดี๋ยวเอาปืนตัวเนี้ย <coughs> จะมันต้องอัพจนเราโอเคต้อง เอาไว้ที่นั้น ต้องจะยกเลิกนี่ยกเลิกได้แต่จะ เท่ากัน นี่ไอ้นี่คือกระโดดนั่นเองจัม จะโปรไม่ใช่ ท่านคนละเกมนะจะโปรนี่มันบอกพีทเอ้ยบอกฟุต โอเคจะรอ100อ่ะเจกุญแจนั่น <coughs> น่าจะไม่ค่อยรับของแต่ก็เขาไม่ค่อยรับของ What the fuck โอเค คือตอนนี้ยังมีหมวดเดียวนะครับทักทาย โอเคผมดู คลิปอยู่แล้ว โอเคแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้รถมาแล้วนะ นี่คือมันเราเข้าไปที่ ดูคลิปนั่นเสร็จเลย เที่ยวมากเลย โอเค104ยืนยัน ทำไมก็ได้เพื่อนหน่อย บูเชียนมาก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใส่200,000อันนี้ลำบากอะ ดูห้าทุกอันเป็น200,000ทำแบบนี้น่าโกงเนาะ เดี๋ยวทดลองให้ดูดีกว่า ตอนเด็ดเท่าไหร่นะ5,000 ตอนเด็ด5,000อยู่นะเห็นไหม น่าจะเป็น5,000ใช่ไหม แต่อันนี้มันเท่าไหร่โอเคอันนี้โอเคกูไม่ใส่ไม่เกี่ยว มันเข้านานอีก อันนี้คือ damage เท่าไหร่ damage 6,000เวล5 6,000เวลประมาณเวล damage มันก็ไม่เท่ากันนะไม่เท่ากันนะ damage อะ เอาล่ะ สวัสดีกันดีกว่า Let's go อันนี้ก็ยังเนี่ย ในบท มันไม่รู้ว่าตอนเวลเท่าไหร่อะดิ อยากนะ อยากมากเลยนะอยากเลือก map อะว่าจะเล่น map อะไร map ฆ่ากันแบบเดียวๆเลยอะ แต่น่าจะรอเบอร์เยอะเพราะยังกระโปงอยู่เลยอะโอเค ก็ใช่ไหมครับ เมนู นี่ต้องใช้เมนูกัน เฮ้ยเจอคนสองว่ะเฮ้ยตอนนี้เจอคนสอง เจอคนสองสาม โหแม่งดูเดือดจัดเจอคนเยอะ แม่งเดือดจัด เฮ้ยเจอคนเยอะแล้วแม่งเดือดจัดเลย เฮ้ยเจอคนแล้วแม่งเดือดจัด เดือดจัดเดือดจัด เจอคนแล้วแม่ง โอ้โอ้เฮ้ยฝั่งนู้นคนนี่ว่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย โผล่มาก็โดนดิครับบัลโลเวน กูแตก อ่ะอุ้ยอุ้ยนั่นบอทเหรอ บางทีก็เป็นคนนะ จะไปเชื่อ โอ้ทำไมคนแน่ ไม่ใช่บอทหรอกบอทมันมีแค่สองร่าง อุ้ยอุ้ยดูเดือดนะดูเดือดนะ ดูเดือดนะดูเดือด มานี่มานี่ กูท้ากูสู้กับการฮิวเหรอเนี่ย กูเกือบโดน ผมเกือบโดนทุกคน ผมเกือบโดน no อุ้ยกูเกือบโดนว่ะ เอ้ยคิวนั่นแล้วโอ้โหฟิว งั้นเลยสู้กันไม่ไหวอะ เดี๋ยวฝั่งลูกกระสุนเพื่อนอีก ฮึ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย ไอ้มึงไง อาซะ เออ เหลือตัวเดียว เฮ้ย ไอ้บัวโน้นอะ สกิลทำงานดิ ดังนั้นไปเลยไปเลย go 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 กูก็จะไม่ได้ใช้แล้วสิ เออเสียใจว่ะ ว่าเจอคนจริงเลยท่านี้ อุ้ยเราช่วยเพื่อนได้แล้วโทษนะ โอ้ยแม่ สู้ยากเจอคนจริงแล้วมันสู้ยากจริง ผมบอกนะว่าอยากสู้หนึ่งหนึ่งเตะ น่าจะไม่ไหว จากลักษณะแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว นี่คน AFK บอทไม่เอ ปั๊บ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 ลุกติดยิงติด นี่ไงนี่ไงว่ามีเรื่องเหรอจะมีเรื่องเหรอ อุ้ยผมไม่ไหวว่ะ ผมจะยังไม่ออกนะครับผมจะดูเพื่อนเหรอ อูเอที่ ไม่ใช่
668
ดูคนนี้ก่อนเดี๋ยวเขาต่อย
568ข้างล่าง 88
เลสโตแกตลิงแต่ โอ้แกตลิงทั้งหมด แกตลิงว่ะ
มันก็มีตอนแรกอะ
ต้องเน้นต้องเน้น เอากระสุนใกล้หมดก็ค่อย วิ่งกันหมดแล้วไงวะ อยู่ไม่น่าสนใจ
อะไร
พี่เอาตัวกระปุกแต่แม่งแกตลิงหัวนะเว้ย
90
อุ้ย
1904
ลูกซองยิงขนาดนั้นเลยเหรอ
9
หรือว่า มันเจ็บเกิน แต่ก็สู้ไม่ไหวว่ะ
ไม่ออกอ่ะ ไม่เชื่อนะออกไม่ค่อยออก8338แต่เห็นนี่ไง
โหไม่แบบ สู้แบบโอ้ my god
เลขไอ้เนี่ย
ต้องชนะกับคนจริงๆให้ได้สักตั้งนะครับ น่าอายสัตว์มาหน้าโหลดเฉยเดี๋ยวจะต่อนะครับ โอเค
แล้วมันออกศูนย์นะ
เมื่อกี้มันโหลดช้า เฮ้ยอย่าโหลดจะโหลดจะโหลดไม่สู้ไม่สู้ เกือบเกือบเกือบ ผมต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะไอตัวเนี้ย ไอตัวแรกต้องควรเปลี่ยนเลยอย่างสูงอย่างเร็ว
หลายรอบแล้ว
เท่าไหร่วะเงินกู แสนดีนะไอ้ 400,000
ตีตอนนี้เดียวหมดแค่100 กว่าบาท
400,000จะตอนแรกผมก็ถึง1 ล้านนะ
เลี้ยงหมูได้แต่
ผมว่าจะซื้อตัวนี้นี่ 1 ล้าน
บ้านก็เลยสั่ง
1 ล้าน โอเคก็ตัวนี้กับตัวนี้ เฮ้ยเชี่ยไอตัวนี้น่าสนใจว่ะ ร้านกระปุกขวดใช่ไหม1,000 เร็วๆตัวนี้น่าจะเร็วนะ500,000ไม่แรงอ่ะ500,000เลยเหรอค่าแรกอ่ะถูกมากเลย เฮ้ยเอาไงดีวะ ผมเหลือแค่แสนเดียวอะ กับการ์ดเปลี่ยนตัวทั้งหมด โอ้โหกูจะโลดเนี่ย กูเจอบอทเจอบอทก่อนเจอบอทก่อน ถ้ากูไม่เจอบอทคือกูแพ้แล้วอ่ะ
ได้ต้องสู้ต่อ
ถ้ามันเข้านานคือทุกคนจะรู้ว่าแม่งสู้คนจริง ทุกคนจริงมันก็ แม่งเฮ้ย สู้อย่างโหด นี่ไง กูว่าคนจริงแล้วอ่ะ เออว่าเจอคนจริงอีกแล้ว ด่านเดิมนะนะไม่ประเด็นน่ะ โอ้โห 100%เลยคนจริง เนี่ยแต่แค่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเว้ย ไม่เปลี่ยนชื่อกันเหรอวะ ชื่อมันจะดูเหมือนบอทเกินไปไหม โอ้กูต้องเข้ากูต้องเข้ากูต้องเข้า มาไม่ก็ โอ้โหกูให้กินรอบก่อน กูจะไม่โดน คนไหนคนได้ อืม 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 ตาย ปืม ปืม โอเค อู้เดือดจริง อู้พอเปลี่ยนแม่งเดือด โคตรเดือดเลย อืม อืมอืม อันนี้บอทของจริง เดี๋ยวไม่ใครมาสู้อย่างนี้ได้หรอก เดี๋ยวแผนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคนเดียวไม่สู้ไม่ไหวหรอกเฮีย เออน่าจะเป็นคนละเขาบอกมันจะเดินออกมาเลย โอ้ double kill ด้วย กูว่าสู้ยากจริง เราจะเล่นก็อยู่ไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวมาก ก็เราสนลูกศิษย์กับตัวนี้เลย ผมจะเสียให้ คนจริงเหรอไม่มา เออ ไม่ไหวว่ะ เอาตัวออกไปก่อนนะต้องเอาตัวนี้ออกไป ว่าตัวเก่าก็เสื่อมแล้ว เฮ้ยเกือบแล้วเกือบ แล้วนี่ ทุกคนลุมต้องลุม ลุมนี่มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ลุมอ่ะ โอ้ยมันต้องลุม ไม่ลุมมันอยู่ไม่ได้
โดนแดด หลายรอบแล้ว
ตาย ป๊อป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  ป๊อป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 เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลย เอาเลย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  เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วกูโดนจริงแล้วกูโดนจริงกูโดนจริง เฮ้ยอันนี้กูโดนจริงอันนี้กูโดนจริงอันนี้กูโดนจริงกระโดดโดนแล้วโดนแล้วหนีแล้วหนีแล้ว3 2 1กระโดดอีกกระโดดอีกเออเอารอดรอดกูรอดได้ไงก็ไม่รู้ กูต้องจะเล่นต่ออีกรอบว่ะ ก่อนออกได้ โดนไปนัดนึง โดนเม็ดกูไปนัดนึง อุ้ยไม่โดนนะ น้องติดน้องติด เอ้ยยิงยิงเลยยิงยิง ยิงยิง เจ็บยิง เอาดิ ยิงเราเป็นจุดเด่นเลยเด็กโง่ เออ พวกมันเราวิ่งเยอะมากเลย ตัวมันอึดมันก็โกงนะ มาพร้อมกับปืนด้วยที่มันโกงๆอะ มึงรอ500,000มึงรอ500,000แตกแตกแตก โอ้ย จริงเราชนะแล้ว เราชนะว่ะ เย้ โอ้ทุกคนมันEPIC โคตรอึด สุดอึดเลยไอ้มันก็จะโหลดแป๊บนึงนะทางเข้าไปเนาะโหลดไอ้กี้มัน อึดเกินเดี๋ยวเอาลงมาลดก่อน นี่อ้อได้อู้100,000คือสู้คนที่ไม่100,000เลยเหรอ พังไปสองถ้ามันไม่พังเลยกูว่ามันจะอึด กูน่าจะโกงนะดู มา ไอ้ตัวก็โหลดได้ใช้เนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ใช้หรอก มันเกิดมีปืน RPG เออเปลี่ยนปืน RPG ได้นี่ เก็บไว้ได้ก็ถึงอีก1 ล้านจะได้เป็นตัวแกตลิง ถ้าถึง1 ล้านจะได้ตัวนี้ ตัวก็แสน ก็แสนก็เคยซื้อแล้ว นี่500,000กูจะซื้อ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ กระดานเทิร์น 1,000เลยอ่ะ สั่งแพง เราจะรู้ทีซื้อ ใช้อย่างแพง มีปืนอยู่อะ แกตลิง ไม่ได้มันอยู่กับไอ้ตัวนี้ กูจะซื้อปืนใหม่ทุกคนแล้วกันเนาะ 1,000ครับ 1,000 AU อุ้ย400,000 damage ถึงกับโคตรเยอะอย่างโกง ว่าโกงแน่เลย ก็พื้นที่เต็มไม่เป็นหรอก ก็ โกง ก็ โกงอยู่ เอาไม่ติดอ่ะ ตัวโหดสุดแล้วตอนนี้ โอเค พร้อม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  ความไม่ได้แทบไม่พร้อมเลย เออสู้เต็มที่ทุกคน เมื่อจะตาย เราก็ต้องชนะ โอ้ หลังเพิ่ง20เองนะ30เอาเจอสองรอบนะผมบอกละ สองรอบนะ เดี๋ยวกูจะตัวแคลลิ่งออกไปแต่เริ่มนะ เรื่องหนึ่งแต่อาวุธอะไม่ใช่เนาะ มา ใครจะฆ่า ใครจะฆ่า อยากมีเหลืองเหรอ อยากมีเหลืองกับแก๊สหลีกนะ อุ้ยเหี้ย อะไรล่ะ นั่นมัน พระเจ้าเลย พระเจ้ามา นั่นนี่ เฮ้ยมึงตายซะ มึงตายซะ มึงกัดลิง เล่นนัด ชาร์จไปแล้ว ไม่มีกันนะ บอดชัดๆอย่างนี้ ลูกซอง โอนเลยโอน น่าจะโอน นะกูไม่เข้าไหร่เลยกูไม่โดนเลย นะครับไม่ใช่อะไรหรอก ที่ลูกกระสุนกูไม่ถึงครับ ไม่ถึงหรอก โล่มา วิ่งกูจะยิงโล่ ยิงโล่ปื้ม เอาดิเอาดิลงจะแตกข้างหน่อยเอาดิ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  เอาดิ เจ็บนะ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะเจอลูกซองไปเจอลูกซองไปเลยเอาดิ เอาดิ เอาดิ ลูกซองแรงเกิน มีโล่แต่กูอะสักโล่หมด เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ นี่ไงยิงกัดลิงครับ เดี๋ยวตัวนั้นนะ เฮ้ย อุ้ยโดนโดนโดน อุ้ย โดนเยอะเลย โอ้โห damage ถึงว่ะ ต้องวิ่งครับอันคือที่วิ่ง อุ้ย ไม่ เราจะไม่ตาย เราจะไม่ตาย เราจะไม่ตายเราจะไม่ตาย อุ้ยยังเลยเอาไปกิ้ว เดี๋ยวจะสุดไอ้สัตว์โอ้ย กูหักเลย เพื่อน น้องชายกู ใส่ข้างตามมาเลย นะ เฮ้ยเฮ้ยยังไง เล่นเหรอ โอ้ยนี่เล่น เล่นกูแล้ว เยี่ยมเล่นกูแล้ว อุ้ยคนตามมิตรภาพนะ เอาเลยเอาเลย ตืบตืบตืบ อือ อือ อือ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 กูต้องออกไกลๆลูกสองมันแรงจัดอู้เด็ดดูลูกสองมันทำลายเห็นรัวมากเลย เหมือนตัวติดพิษอะไรนั่นอ่ะ เดี๋ยวพาจะมาก็ อือหือ เดี๋ยว ไม่โดน อืม อือหืออือหือไม่รอดกูเกิดฝั่งนี้ที่หายเลยดิ แต่ทีนี้อ่ะ จบ เกม ฝั่งกูอะ ทุกคนนะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ขอให้ไปติดตามขอให้กดติดตามขอให้กดไลค์ด้วยนะครับและอย่าลืม ลิงก์ใต้คลิปนะครับช่อง Unsee Game นะครับอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับนะเราจะต่อให้ดูครับช่อง นี่นะครับทุกคน ช่วยกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยนะครับกดตามคลิปใหม่ของเพื่อนผมนะครับ กดแบบนั้นเลยนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามช่องผมเลยนะครับ นี่นะครับนะ ก็ อย่าลืมขอคนติดตามแค่100คนผมก็ภูมิใจแล้วนะงั้นขอเลิกคลิปนะบ๊ายบาย